อย่างที่ทราบว่าธุรกิจของ BPS เทคโนโลยีจำกัดมหาชนนะครับ เราก็ เพิ่งจดทะเบียนเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ก็ได้ประมาณปีกว่าๆนะครับ แล้วก็ เราก็ระดมทุนไปวาง นำเงินไปลงทุนในเรื่องของโครงสร้างโครงข่ายพื้นฐานเรื่องของ Fiber Optic to the Home นะครับ ปัจจุบันเราก็ มีลูกค้านะครับ แล้วก็ที่เข้าไปลงทุนแล้วก็ประมาณสัก แปดพัน ยูนิตนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย BPS ก็พยายามจะต่อยอดในเรื่องของ Smart Home นะครับ ก็ตอบสนองความต้องการผู้บริโภคในเรื่องของสุขภาพนะครับ ปัจจุบันเราก็มี นวัตกรรมเรื่องของ Fresh Air เรื่องของระบบน้ำดื่มต่างๆนะครับ เพื่อต่อยอดเราก็สามารถเอาระบบไฟเบอร์ออปติกครับมามอนิเตอร์เรื่องของคุณภาพอากาศในบ้านนะครับ เรื่องของคุณภาพน้ำได้ครับผม ครับจุดแข็งของเรานะครับ เราก็สามารถที่จะควบคุมคุณภาพสัญญาณของอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญในการเชื่อมโยงกับอุปกรณ์ต่างๆ ที่เป็นระบบ Wellness หรือ Smart Home ก็ดีครับผม ก็อย่างที่บอกครับว่าเราอยู่กับ ลูกค้าที่เป็นโครงการหมู่บ้านมา ยี่สิบ ปีนะครับ แล้วเราก็เห็นปัญหาของลูกค้ามากมายนะครับ ในเรื่องของความต้องการลูกค้า เราก็พยายามจะพัฒนา Product ครับให้ตอบสนองความต้องการของลูกค้าอย่างครบวงจรครับ ก็อยากให้นักลงทุนมั่นใจนะครับ เราก็ มีทิศทางที่ชัดเจนในการที่จะเติบโตนะครับ แล้วก็สามารถพัฒนานวัตกรรม Product ให้ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ได้อย่าง ครบวงจรครับผม